สวัสดีครับ เมื่อกี้เขาก็ถ่ายรูปไปรูปหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็ผสมกับสติ๊กเกอร์ด้วยนะครับ รูปนี้ <laughs> แล้ววันนี้คอปเปอร์ก็จะมาแนะนำ imoo นะครับ imoo ของคอปเตอร์ จะ เป็น imoo แบบตั้งได้นะคะ แบบนี้ ตั้งแบบนี้ไง
imoo คืออะไรก่อนคอปเตอร์
imoo ก็คือนาฬิกาสำหรับเด็กๆที่โทรหาใครก็ได
ไม่ได้โทรโทรหาพ่อหาแม่ได้
้ ใช่ แต่ต้อง โทรหาใครก็ได้แต่ต้องไปโหลดแอปก่อน แล้วพอเชื่อมต่อเสร็จเราก็จะมาสแกนตัวนี้กัน โอเค หน้าแรกก่อนเลยนะครับ หน้าแรกจะเป็นนาฬิกานะครับ แล้วอยู่หน้าแรกนะครับเลื่อนไปซ้าย ก็จะมีให้โทรหาคนอื่นเยอะแยะเลยครับ
แล้วเวลาคอปเตอร์หลงอ่ะป๊าป๊าก็จะ เปิดดูด้วยได้ด้วยว่าคอปเตอร์อยู่ที่ไหนรู้ป่ะ มันมี จี พี เอส จับตัวคอปเตอร์อยู่
โอ้ยแบบนี้ถ้าคอปเปอร์ซ่อนแอบกับป๊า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 น่าจะชนะไปหลอกยายแน่ ป๊าป๊าจะแอบใช้แน่ โอเค หน้าแรกเสร็จนะครับ โอ้เวลาผ่านไปเร็วมาก โอเค ไปขวาบ้างนะครับ แล้วก็กดไปที่แชท
แชทไปหาใครอ่ะ
แชทไปหาใครก็ได้ ตอนนี้มีเออ
ไม่ได้แชทได้เฉพาะที่ลงทะเบียนไว้
เออ อันนี้ก็สามารถเพิ่มเด็กๆได้ที่มี
ไอ
นาฬิกา
อ๋อก็เป็น imoo เหมือนกัน
ต้องเป็น imoo เหมือนกัน
ถึงจะเป็นเพื่อนกันน่ะเหรอ แล้วที่โรงเรียนมีมีเพื่อนใช้ปะ
ใช่ ใช้หลายคนเลย ก็สามารถ เพิ่มเพื่อนที่มีนาฬิกาสองอันได้ เพิ่มเพื่อน ดีมันจะเป็นเครื่องสอนแบบนี้แล้วมันก็จะเชื่อมต่อได้ แล้วมันก็จะมาขึ้นที่แชท
อืม
และมันก็จะมาขึ้นที่ วิดีโอคอลแบบนี้ด้วย
อือหือ
นะครับ โอเค อันนี้ก็อ่านว่าการนับเก้า
โอ้โห รู้ว่าวันหนึ่งเดินกี่ก้าวได้ด้วยเหรอ
ใช่ครับ
อืมแล้ววันนี้เดินไปกี่ก้าวแล้ว
สองพันเจ็ดร้อยเก้า
โอ้ เดินไปไหนเยอะแยะไม่เห็นเดินไปไหนเลย
โอ้ยเปิ้ลเดินไปที่ร้านน่ะ ถ่ายรูปโอ้มาถึงถ่ายรูปแล้วอะกดถ่ายรูปไป แล้วก็จะสามารถ
เดี๋ยวมันมันมีกล้องหน้ากับกล้องหลังใช่ป่ะ
ใช่
กล้องหน้า ถ่ายตัวเองได้เซลฟี่
โอเคใช่ แต่ว่ามันก็เป็นแบบนี้ได้เหมือนกันนะ
เปิดเออต้องเปิดฝาก่อน นี่ไงมีกล้องอยู่ข้างหลัง
นี่นี่นี่
เออเอ้ย
เลื่อนขึ้น จะเป็นอีกด้านหนึ่ง
อ่า
เลื่อนขึ้นจะเป็นอีกด้านหนึ่ง
โอเค
เลื่อนขึ้นจะเป็นอีกด้านหนึ่ง
สลับกล้องหน้ากล้องหลังได้
ใช่ นี่ใช้ง่ายมากเลยนะครับ วิดีโอกดวิดีโอ ถ่ายเข้าไปได้ <laughs> โอเค ได้
ไม่เหมือนคนนั้นเลยวะ
ก็
เปิดนิทานฟังได้
ใช่นิทานก่อนนอนอีก
อืมจบ
แล้วก็
จบ <laughs> บ๊ายบาย
จบบ๊ายบาย